EP 35 สติจดจ่อดูกายดูจิต ใครกันเล่าคือผู้ดูและผู้ถูกดู ขันธ์ห้าล้วนไม่มี รูปเวทนาสัญญาสังขาร แม้แต่วิญญาณก็ไม่มี ตัวเราจริงๆดอก ที่เรารู้สึกมีคือพลังแห่งอัตตา ตัวตนน้อยๆที่พยายามบอกเราว่า เราชื่อนี้คนนี้ ต้องการมีหน้ามีตา มีคนรู้จัก อยากจะมีกำลัง มีตัวตน จนปิดบังจิตเดิมแท้เท่านั้นเอง อัตตาเท่ากับคิด มิติ 3-4 จิตเดิม สติรู้สึก เท่ากับมิติ 5 ปล. พลังมวลรวม เมื่อก่อเกิดเป็นรูปนามแล้ว เขาไม่เคยดับสูญ จึงพึงวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความจริงแล้วไม่ต้องเข้าไปทำอะไรกับกายกับจิตใดๆเลย ยิ่งเข้าไปทำมาก ปรุงมาก ยิ่งตกหลุมพรางวนเวียนไม่รู้จบ เมื่อเราฝึกกำหนดดูกายดูจิต ผู้ดูคืออัตตาตัวน้อยๆของเรา ยังมีตัวเราที่เฝ้าดู ดังเช่นพรหมฟัก ดับนิ่งจนข้ามพุทธันดร เลยพระพุทธเจ้าลงโปรด เพราะเมื่อมีตัวตนน้อยๆ เป็นผู้เฝ้าดูความว่าง จึงไม่อาจว่างได้ เรียกว่าธรรมซ้อนธรรม ละเอียดซ้อนละเอียด เพราะอยากได้ ซึ่งของละเอียด จึงมีเยื่อใยแห่งความละเอียดแฝงอยู่ พุทธองค์กล่าวว่า สติดั่งแม่วัวชำเลืองดูลูกวัวกินหญ้าอ่อน คือสติเบาๆ สบายๆ พลิ้วๆ ให้เป็นดั่งสายลมพัดผ่านอย่างเป็นธรรมชาติ จิตจะอิ่ม สงบสุขและแผ่ขยาย กำหนดสติ กำหนดสมาธิ กำหนดเอา รู้ เอาเห็น เอาชัด กำหนดภาษาเขมรโบราณ แปลว่า กดไว้ ข่มไว้ ตีกรอบจึงอึดอัด เมื่อเราเจตนาเฝ้าดูกาย ดูจิต มากไปเกินธรรมดา จึงยิ่งก่อเกิดเป็นตัวตน คือแนวกดข่มจึงเกิดเป็นพลังงานเข้มข้น จะเป็นแนวตบะฤาษี ซึ่งสวนทางกับแนวทางแห่งการละวางเสียสิ้น จิตเดิมแท้ดั่งผ้าขาว เราเอาสีแห่งการกระทำเข้าไปแต้ม เอาสีศีลสมาธิ สีตบะฌานญาณ สีบารมีลงไปแต้ม ผ้าขาวจะยังคงเป็นผ้าขาวอยู่ได้อย่างไร เมื่อเพียรสร้างกรรมดี กฎแห่งกรรมดีก็วนเวียนเกิดตาย มาสนองกรรมดีอยู่นั่นนี้แล สัจจะแท้ก็คือ คลายทุกสิ่งสู่ผ้าขาวดั้งเดิม นั่นคือละว่าง มีแล้วรู้แล้ว รู้วางเป็น สู่วางว่าง ปรมิตาเทอญ ขอบคุณบทความนพ อัศวะ 12 พฤษภาคม 2565